안녕 안녕 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสองสาวนะครับเด็กไทยแทงกุกลายที่อยู่ใน Gen สาม นั่นก็คือ LISA แล้วก็ Gen สี่ MINNIE นั่นเองนะครับถึงแม้จะคนละ gen กันแต่ทั้งสองคนเนี่ยคือเพื่อนซี้เพื่อนสนิทในแก๊ง เก้าเจ็ด ไลน์เหมือนกัน และล่าสุดกับคอนเสิร์ต Blackpink Deadline ที่โกยางนั้น MINNIE ก็เดินทางไปเชียร์ LISA ด้วยไม่เคยพลาดสักคอนเลยนะครับให้กำลังใจเพื่อนสาวเต็มที่ทั้งสองคนนี้เขาคอย support กันตลอด สลับกันไปดูไปเชียร์คอนเสิร์ต MINNIE ไปเชียร์ LISA LISA ก็มาเชียร์ MINNIE อยู่แบบนี้ให้กำลังใจกันสุดๆ แล้วก็รักกันมากๆ แถมที่สำคัญนั้น ทั้งสองคนเนี่ยเขาซี้ปึกจริงๆนะครับไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมวงการ แต่ว่าเป็นเพื่อนร่วมแก๊งเป็นเพื่อนร่วมกิน ร่วมเที่ยว ร่วมแซบส้มตำเนี่ยคือของที่ร่วมสาบานกันเลยกับแทงกุกลายเซตนี้นะครับ และล่าสุดนี้ MINNIE เนี่ยก็ได้ลง ไอ จี Story รูปคู่กับ LISA มาเสิร์ฟให้เหล่า Neverland แล้วก็เหล่าลินลี่นะครับที่อยากเห็นเนี่ยให้ได้ดูกันแล้วสอง Story ติดกันเลย MINNIE เอาลงไว้ให้แฟนๆได้ดูกัน Good job นะครับชม LISA ว่าโคตรจะเจ๋งโคตรจะเก่งงานนี้ LISA เก่งมากๆ MINNIE ไม่พลาดที่จะมาเสิร์ฟโมเมนต์ให้แฟนๆได้ดูกันนะครับมาเร็วมากๆเดี๋ยวเรามารอดูฝั่ง LISA กันดีกว่าว่าจะมาลงหรือว่า repost อะไรให้กับรูปโมเมนต์นี้ระหว่าง MINNIE LISA LISA MINNIE สองเด็กไทยนะครับใน K-pop ที่ปังมากๆ ต้องบอกเลยว่าทั้งสองคนนี้คือดังและปังมากจริงๆ อีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทยของแฟนๆนะครับก็คือ LISA และ MINNIE และทั้งสองคนเนี่ยก็รักสนิทกัน เดี๋ยวเรามารอโมเมนต์ต่อๆไปกันดีกว่านะครับว่า MINNIE กับ LISA เนี่ยเขาจะมาเสิร์ฟให้เราได้ดูกันอีกเมื่อไหร่หวังว่าอยากเห็นรูปทั้งสองคนเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันแบบชีวิตจริงแบบธรรมดาแบบไม่ต้องมีงานอะไรบ้าง จริงๆเขามีแต่ว่าเขาแค่ไม่ลงคอนเทนต์ให้ได้ดูเฉยๆนะครับคลิปนี้ก็แวะอัปเดตความน่ารักของสองสาวไทยใน K-pop LISA MINNIE เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครเป็นแฟนคลับทั้งสองคนคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ